สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะ โอ้ได้ไพ่ The Wheel เลยนะคะ เพราะนั้นก็ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ หมายถึงความโชคดีด้วยนะคะ อ่า เป็นไพ่ที่ติดตัวนั่นแปลว่าชีวิตของเราเนี่ยอาจจะมีจุดเปลี่ยนนะคะ บางอย่างอาจจะเป็นการเปลี่ยนที่แบบ เราน่ะถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนแหละนะ ตัวนี้ตัวที่เข้ามาเป็นอุปสรรคคือสองดาบ นะคะ สองดาบตัวนี้มันมักจะหมายถึงว่าความลังเลใจความไม่แน่ใจนะคะ เราไม่นอนไม่แน่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน บางครั้งการตัดสินใจอะไรไม่ได้ในบางสิ่งเนี่ยนะคะ เราเองก็ต้องเปลี่ยนนะนิสัยตัวเนี้ยนะคะ คือคิดอะไรไปทำอะไร คือคิดคิดอะไรไปบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะลงมือทำซะนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตเรามากมายนั่นแหละ การตัดสินใจเป็นเรื่องปกตินะ จริงจริงแล้วนะตั้งแต่เราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยชีวิตเราก็คือการตัดสินใจแล้ว <laughs> ในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้น บางครั้งโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆอะ เรื่องที่มันสำคัญกับชีวิตของเรานะคะ บางทีการพินิจพิจารณาหรือการตัดสินใจต้องมาจากตัวของเราเองด้วยนะคะนะ เพราะว่ามันกระทบกับชีวิตเราไงว่าการตัดสินใจก็คือตัวเรานั่นแหละที่เป็นหลักนะ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แต่ว่า มีไพ่อดีตเข้ามาอีกแล้ว นั่นแปลว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่มันผ่านมาเรารู้สึกเหมือนกับแบบ โอเคแหละที่ผ่านมาในในอดีตเนี่ยเราอาจจะรู้สึกแบบโอเคเราประสบความสำเร็จหลายๆอย่างนะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานของเราก็ได้ อาจจะเป็นแบบเออเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นก็ได้ แล้วก็พอมาถึงตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราคิดถึงในช่วงเวลาดีๆอ่ะช่วงเวลาที่แบบมีคนชื่นชมยินดีกับตัวเรานะคะ หรือช่วงเวลาที่แบบว่าเราสามารถที่เอาชนะใจใครบางคนได้ก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึง เพื่อนเรา หรือแฟนเก่าเราอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เรารู้สึกเหมือนกับว่า เราอยากจะบางทีมันอาจจะไปถึงว่าเราอยากจะย้อนเวลานะ <laughs> นึกออกไหมคือณตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าโอ้โหมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตแล้วอีนี่แม่งลังเลใจไม่ยอมตัดสินใจนู่นนี่นั่นสักทีท่านนี่ก็ชอบเขานั่นแหละนะคะแต่สุดท้ายแล้วคือแบบนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าไอ้ความลังเลใจนี่แหละที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนพอมันทำให้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนปุ๊บไอ้เราก็แบบโอ้โหอยากจะอยากจะย้อนเวลาอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นั่นในอนาคตเนี่ยถ้าเจอแล้วฉันจะบอกว่าฉันชอบเธออะไรประมาณนั้นนะคะแต่ณบัดนาวนะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าบางทีเนี่ยนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่ย้อนเวลากลับไปได้นะตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าถึงแม้ว่าเราอยากจะคิดถึงอดีตก็ตามนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็ควรใส่ใจนะคะในสิ่งที่ กับคนที่อยู่กับตัวเรามันจะดีกว่านะคะอะไรที่แบบมันจบไปแล้วก็คือมันก็คือจบแล้วนะตัวเองนะคิดถึงอดีตมันไม่ได้หรอกแต่เอาเป็นว่าในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีๆก็ได้นะอืมคนที่ดีคนที่รักรักเราอะนะคะอดีตก็คืออดีตนะจ๊ะเราเราย้อนกลับมาไม่ได้นะตัวเองนะอ่าเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าให้คิดถึง อ่าอนาคตนะมองอนาคตน่าจะดีกว่านะคะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าคือ คือมันมันเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรคือคนที่โหยหาอดีตคือตัวเรานะในขณะที่อีกฝ่ายเขาไม่ได้โหยหาด้วยไงนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงมันไม่มีโอกาสที่จะ return กลับมาอืม เขาอาจจะมีมีแฟนใหม่แล้วด้วยประเด็น <laughs> มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรื่องของความรักนะยึดอยู่กับอดีตนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอย่าไป อย่าไปโหยหาอดีตให้มันมากนักเราควรที่จะต้องแบบมองหาอะไรใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆบ้างนะคะเนี่ยมีไพ่เด็กไพ่เพจไพ่สองถ้วยเรามีโอกาสนะตัวเองนะที่จะได้เจอคนที่ชอบนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากนิดนึงแหละบางทีมันอาจจะไปถึงว่าคุณอาจจะแบบ เอออาจจะแบบเขาเรียกพอมีเขาเรียกอะไรเราอาจจะต้องแบบไปเจอกับกลุ่มเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบรียูเนียนกันอะไรแบบประมาณนี้นะมันก็ทำให้แบบเออเราก็คิดถึงเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีเวลาที่บอกว่าเจอเพื่อนเก่าเนี่ยบางทีเจอคนรักเก่าเจอแฟนเก่าเนี่ยก็โอกาสเจอได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าถามว่ามันจะได้มันมันไม่ได้หรอกนะ <laughs> ก็อาจจะเขาเรียกเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ดีกว่านะมีโอกาสที่ได้เป็นเพื่อนกันพบปะพูดคุยกันเจอกันในลักษณะในฐานะเพื่อนมากกว่านะคะถึงแม้ว่าตัวเราเองจะรู้สึกว่าแบบเออ อีกคนนึงอะนะคะถึงแม้ว่าอีกคนนึงนะคะที่เขาอาจจะรู้สึกว่ามีใครบางคนที่เขาแคร์เราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นไงนึกออกไหมพอเราไม่ได้ใส่ใจแล้วเขาก็ไปหาคนอื่นอะมันก็แค่นั้นแหละนะจบเรื่องแค่นี้เอง <laughs> ประเด็นนะคะเพราะเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้สึกเราอาจจะมีช่วงเวลาดีๆก็ได้นะก็ถือซะว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราแล้วก็จำเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วกันนะคะว่าณตอนนั้นนะเราทำยังไงมันทำให้เราถึงแบบพลาดพลาดโอกาสตรงนั้นไปแต่เมื่อมีโอกาสใหม่เราก็ต้องไม่ทำไม่ทำอย่างเดิมซ้ำนะตัวเองนะคะ <laughs> อย่าทำแบบเดิมนะเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้เอาไว้นะคะไม่ให้เป็นไว้แบบเป็นบทเรียนให้กับชีวิตเราเวลาเจอใครชอบใครแล้วก็รู้สึกดีๆกับเขาก็บอกเขาไปเลยนะก็กล้าหน่อยนะจ๊ะ <laughs> บอกเขาไปเลยเขาจะชอบไม่ชอบพี่อีกเรื่องนึงนะถูกไหมเพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้แบบพยายามในส่วนของเราไงเราจะได้ไม่ต้องมานั่งนึกเสียใจว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นฉันน่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้ฉันอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันไม่เอาไม่เอาละนะเริ่มใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่นะคะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาจะอาจจะหมายความว่า คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ใช่คนเอ่อเขาอาจจะไม่คู่เราก็ได้มันก็เลยทำให้แบบทั้งคู่แบบเออพลัดพรากจากกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเออการที่เราลังเลใจนั่นแปลว่าเขาเขาอาจจะไม่ใช่แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอแหละอืมเนี่ย คู่โชคชะตาเราเราอยู่นะจ๊ะก็หวังว่าเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยจะสุขสมหวังนะนะมีโอกาสแหละนะอย่าเพิ่งใจร้อนใจเร็วนะคะอ่าสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้อ่าก็เมื่อกี้ก็บอกเลยนะมีแฟนก็อาจจะได้เจอเพื่อนเก่านั่นแหละนะสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรก็ว่าไปนะคะในช่วงนี้นะคะจะได้รับคำเชิญนะ แบบไปพูดพูดคุยกันในกลุ่มของเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีอาจจะเป็นเพื่อนที่แบบเออแบบ เฮฮาปาร์ตี้กันสักนิดนึงช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการดื่มนะตัวเองนะ เจอเพื่อนเก่าไงโก๊งกันเฮฮากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสนุกสนานก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะบางทีอ่ะแบบอาจจะมีบางคนเขาไม่พอใจอยู่ก็ได้นะ <laughs> นะอาจจะมีคนแบบเหล่ทำตาแบบ มองเราตาถมึงทึงอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้ว่าเอาว่าเจอกันได้คุยกันได้ปาร์ตี้ได้แต่ก็แบบให้พอเหมาะพอควรก็แล้วกันนะอย่างน้อยๆก็เออแฟนเราก็อาจจะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเป็นห่วงแหละตัวเองเออนู่นๆเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะกลับอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็จะมีประเด็นนี้เข้ามาด้วยนะในเรื่องความรักแต่ว่าโดยอื่นๆแล้วเนี่ยถามว่ามีปัญหาก็คงไม่มีปัญหาหรอกนะให้เราระวังเรื่องการดื่มนั่นแหละนะคะที่สำคัญก็คือว่าบางทีแบบว่านิสัยบางอย่างเนาะเราเองก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ก็ต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะในบางครั้งนะเวลาที่เรามีแฟนแล้วบางทีเนี่ยเรื่องของการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ต้องใส่ใจคนที่แบบเรารักให้มากขึ้นนะใส่ใจคนอื่นนะไม่ใช่หมายถึงใส่ใจตัวเองเนี่ยบางทีเรื่องบางอย่างอะไรเล่นๆได้ก็จริงนะแต่ว่าบางครั้งเซนส์ของผู้หญิงอะมันแรงไงเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายทั้งหลายแหละนะคือก็ต้องใส่ใจนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะแบบอ่าผู้หญิงเขาอาจจะแบบตัดจบได้นะตัวเองนะสำหรับบางคู่นะคะเพราะได้ไพ่ควีนมาไม่ค่อยดีนะจริงๆเรื่องของความรักไพ่ควีนนี้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะแปลว่าเป็นการตัดความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะบางคนคือแบบคือรักจริงก็ถึงจะรักก็เลิกได้นะตัวเองนะไพ่ตัวเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะบางทีแบบทำเป็นเล่นเป็นหัวไปเนี่ยอีกฝ่ายนึงเขาไม่เล่นด้วยนะเขาจริงจังอ่ะ อ่าถ้าเขาจริงจังอ่ะบางทีถ้าคุณมีแฟนในลักษณะนี้คุณก็ต้องเข้าใจลักษณะนิสัยของเขาด้วยนะแล้วเขาพูดจริงทำจริงนะ อืมเขาพูดจริงแล้วเขาทำจริงเขาตัดก็ตัดจริงๆเขาเลิกก็เลิกจริงนะ <laughs> จะมองงงแงทีหลังไม่ได้นะ <laughs> นึกออกไหมตรงนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะตรงนี้นะคะอย่าทำให้มันเกินเลยคืออย่างน้อยๆก็คือแบบเออต้องใจเขาใจเราอะดีที่สุดนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรามันจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์มันจะไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเป็นยังไงบ้างคนที่เป็นพ่อแม่ช่วงนี้ต้องดูแลเด็กๆสักนิดนึงนะคะดูแลเด็กน้อยนะ บางทีเด็กก็อาจจะดื้ออ่ะอืมทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองบ้างนะเพราะคนนั้นคนที่เป็นพ่อแม่ก็ต้องเข้มงวดกวดขันกันสักนิดนึงนะต้องมีกฎกติกากันพอสมควรนะคะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะอย่างน้อยๆบางทีเด็กเขาก็ไร้เดียงสาไงเขาก็คงไม่รู้หรอกนะทำเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยไปไปไปทำนู่นนี่นั่นบางทีแบบเออคนที่เป็นพ่อแม่บางทีนะคือจริงๆมันอาจจะไปถึงบางครั้งเนี่ยบางครอบครัวเนี่ยเขาก็จะเริ่มวางแผนในอนาคตให้กับลูกของตัวเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางเอ่อบางครั้งบางอย่างนะคะก็เรื่องบางเรื่องน่ะเราก็สามารถจัดดีไซน์ให้เขาได้แต่เรื่องบางเรื่องอ่ะเด็กเขาก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองนะคะเพราะมันเป็นชีวิตของเขาใดๆก็ตามเนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่ควรเนี่ยพูดคุยทำความเข้าใจ นะคะ ให้กับลูกๆของเราด้วยว่าโอเคนะสิ่งที่พ่อแม่ตัดสินใจวางนี่ลูกโอเคไม่โอเคลูกชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนบางทีเราก็ต้องดูด้วยนะว่าลูกเรามีความสามารถอะไรยังไงที่เราสามารถที่จะสนับสนุนเขาได้หรือเปล่าด้วยนะคะในจุดนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกเรามีโอเคมีแบบมีความสามารถพิเศษนู่นนี่นั่นอะไรเออเป็นที่น่าสนใจแล้วถ้าเกิดว่าลูกเราชอบเงี้ยคนที่เป็นพ่อแม่ก็อาจจะช่วยส่งเสริมอ่าแล้วก็ทำให้แบบตรงนั้นน่ะมันแบบ ฉายแววอะเออส่องประกายอะไรเงี้ยก็จะทำให้แบบเออชีวิตลูกก็จะแบบ อาจจะได้ทำในสิ่งที่เขารักจริงๆอ่ะสิ่งที่เขาชอบจริงๆซึ่งอันเนี้ยก็จะส่งผลดีกับอนาคตของลูกเราเองนะคะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ